เราเราต้องโดดลงไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวจะมีแบบว่าตรงนี้ถล่มแล้วก็ต้องโดดลง แล้วเดี๋ยวทีม Behind The Scenes ก็จะโดดตาม
โอ้โห
มีใครอยู่ไหมคะ มีใครได้ยินไหมคะ
อันนี้ฟอกกี้ป่ะเนี่ย หรือว่าเหงื่อจริง
ดิมดิม ดิม เชี่ยเปิดว่าดิม
มือเป็นไงครับดิว
เป็นสีขาว
ไหน ลงไปเลย ลงไปลงไปลงไปนี่คือ
หมอบไม่มีแต้มหมอบเลยลูก
เชียร์หนูหมดเลย Action
เด้ง ไหน ไหน
ครับ สวยงามเลย
เป็นไงเมื่อกี้
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวออกไม่ได้เดี๋ยวช้ำไม่ได้โดนแค่นี้นะคะ เรื่องนี้มีอีกเยอะแบบหนักกว่านี้ตอนอ่านบทหนูยังทำหน้าแบบ ฝากเชียร์ด้วยนะคะ
อันนี้มาลักพาตัวทุกคน
ครับ มาลักพาตัว โอโซนครับ การลักพาตัวที่ รับยังไงให้ดูเด่น
อาจารย์ตัวเอง
ลืมดูว่ามันเป็นแยก
แต่ว่าคือก็แค่วิ่ง
ใช่ใช่ไม่ต้องวิ่งเอาแค่นี้ไม่ต้องวิ่งไป ได้หลุดกล้อง
พี่บอลพี่ดิวกินอะไรอ่ะ
ครับนี่กินปลาหมึก รู้ไหมว่าทุกคนว่าเพื่อนผมตอนนี้เขาจะเข้าสู่สายลีนแบบผมนะตอนนี้น่าจะออนไปหลังจากที่ ละครฉายไปสักพักแล้วเพราะฉะนั้นแล้วตอนนั้นเพื่อนน่าจะหุ่นเป็นเทพแล้วตอนนั้น
ก็ลองลงอวดหุ่นนะไม่มีคน
ไม่เชื่อถ้ากูยังสงองเหมือนเดิมอ่ะ เสียหมดเลย
เก่งมาเร็วป่ะถือปลาหมึก
แก้วเล่นใหญ่ แก้วชนะเลิศ แก้วเล่นใหญ่
เดี๋ยวมันเต้นบีบอยโชว์ไหม
พี่ดิวหนึ่ง step action หนึ่ง step คือ พอเขาหันไปทางนี้ปุ๊บมึงดึงเลย
ได้ครับ
Action
เอ็มมึงลึกเข้าไปยิงตรง ให้ อ่าลองห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นี่ เดี๋ยวอาบน้ำ
จะกระจีไว้ ช่วยด้วย
เดี๋ยวไปอาบอบนวดให้
โมเลยขึ้นหมดเลยผมรู้สึกว่ามันได้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวดิยังไม่ได้อ่ะ
กูไม่ช่วยมึงหรอก มึงต้องมึงต้องแบบ อาบเยอะ